ที่นี่วัดรามประดิษฐ์ ซึ่งตั้งอยู่ถนนปาริสัมพันธ์ ตำบล Pakphanang อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดนี้เป็นวัด เก่าแก่วัดหนึ่ง ซึ่งสร้างมาร้อยกว่าปีแล้ว มีเจ้าอาวาส ที่ผ่านมาก็หกรูป ปัจจุบันอาตมาพระครูบริหารธนกิจ เจ้าอาวาสวัดรามประดิษฐ์และตำแหน่งเจ้าอำเภอ Pakphanang วัดนี้ ก็มีสถานที่ ในเสนาสนะ เช่นอุโบสถ มีสองหลังคือหลังเก่าและหลังใหม่ หลังเก่านั้นเป็นอุโบสถที่สร้างร้อยกว่าปี ซึ่งในอุโบสถนั้นก็มี วัตถุสิ่งของที่จะให้มาชมมากมายเป็นของเก่าด้วย หลังใหม่ก็แบบบูรณาการแบบ สมัยใหม่ ความแตกต่างอุโบสถหลังสองหลังนี้ให้เห็นว่าของเก่าของใหม่ ตอนนั้นก็เป็นสาวิหาร ศาลาการประเรียนห้องรับรอง แล้วก็มี กุฏิ ซึ่งเป็นที่พักสงฆ์ และมีกุฏิรับรองสำหรับพระอาคันตุกะ และวัดนี้มีเน้นความสะอาด ให้สะอาดเรียบร้อยสวยงามหลักห้าสอมามาบริหารวัด และที่สำคัญหนึ่งก็คือ จัดให้เป็นบวรให้ได้คือบ้านวัดโรงเรียน แต่ความบวรอยู่ด้วยกันเพื่อความอยู่รอดเรียบร้อยของสังคมนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดขายวันนี้ถ้าเรามองใกล้ๆแล้วจะจะเป็นวัดที่มีสนามหญ้าเขียวไม่ไม่เทพื้น เพื่อจะให้ปรับภูมิทัศน์ตามธรรมชาติแล้วก็ตกแต่ง ด้วยดอกไม้ ซึ่งพระในวัดนี้ก็ด้วยดูแลการดูแลบริหารวัดนี้ก็ใช้พระ เป็นหลักในการ บริดูแลการตกแต่งปลูกต้นไม้เนี่ย วัดนี้ก็อยู่ริมน้ำแม่น้ำ Pakphanang ใกล้กับ อำเภอปากพนังประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร นอกนั้นก็มี เสนาสนะที่เราจะมาไหว้มาไหว้ชมได้มากมายเช่นเป็นเนื้อที่จำกัดมีประมาณสิบ สิบสองไร่ ก็อยากเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายที่ไม่ได้มาวัดรามประดิษฐ์ให้มาเที่ยวมา Pakphanang ต้องมาวัดรามประดิษฐ์